สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง cb.me วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2565 แล้วดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันนี้นะต้องบอกค่ะการเงินคล่องมือแล้วโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่นะคะที่ชอบทำบุญทำทานนะเรียกว่าบุญส่งผลจะทำให้คุณมีโชคลาภแบบฟลุกๆได้อย่างไรก็ดีค่ะวันนี้นะคะในเรื่องงานเนี่ยมันอาจจะมีการติดขัดเจออุปสรรคงานสะดุดไม่คล่องตัวนะอันนี้ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการงานสักนิดหนึ่งสำหรับดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธกลางคืนวันนี้นะคะการเงินโชคลาภเนี่ยถือว่าดีทีเดียวแล้วก็ยังเหมาะที่จะเริ่มต้นหรือขยายงานตัวใหม่ด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็คือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีการขับขี่ยานพาหนะเนี่ยต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะคะอย่าประมาทสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีชมพูแล้วเครื่องประดับที่เราจะเสริมดวงนะคะใส่ติดตัวไว้นะก็จะมีเพชรมีหยกแล้วก็เครื่องเงินค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่จะทำการสักการะบูชาเพื่อให้เกิดโชคลาภนะคะก็จะเป็นไอ้ไข่น้องส้มฉุนองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระราหูหรือใครก็แล้วแต่นะที่เลี้ยงกุมารไว้นะคะก็สามารถขอโชคลาภจากกุมารได้ด้วยเช่นกัน คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมค่ะหรือเด็กเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นค่ะในเรื่องของการให้ทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเด็กยากจนหรือของพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ได้เพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้หน้าที่การงานเราค่ะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าข้อสำคัญนะยังแก้ปัญหาเรื่องบริวารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวส่วนอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะก็ขอให้เป็นอาหารที่มีลักษณะเป็นเส้นๆนะคะอาจจะเป็นขนมจีนเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้หน้าที่การงานเนี่ยนะคะหรือการลงทุนเราต่างๆเนี่ยนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อยอดในกิจการนั้นๆได้นะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะจะได้รับการตอบรับจากคนรอบข้างได้อย่างดีแล้วการเงินค่ะก็จะไม่รั่วไหลนะคะการเงินก็จะคล่องไม้คล่องมือนะคะมีเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียว เราจะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 993 แล้วก็ 87 รอบนี้นะตัวเด่นเลข 9 ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็หลัก10บนแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวบนของชุดจับคู่นะคะชุดจับคู่เนี่ยมีเลข 93 ส่วนรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 717 แล้วก็ 85 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 ค่ะเข้ามาในหลัก10บนแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวเนี่ยคือเลข 5 นะคะก็เข้ามาในหลักหน่วยล่างชุดวินค่ะเข้ามา2ตัวบนด้วยนะคะก็คือเลข1เลข7แล้วก็ ยังเข้ามาใน2ตัวล่างก็คือเลข8และก็เลข5ส่วนในรอบ 19.30 น.และที่ออกคือ545แล้วก็96รอบนี้ค่ะตัวเน้นนะเข้ามาทั้ง2ตัวเลยนะคะที่ให้ไว้ตัวเน้นเลข5ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนนะคะแล้วก็หลักหน่วยบนส่วนตัวเน้นอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเลข9เข้ามาในหลัก10ล่างนะคะชุดวินเนี่ยเข้ามาทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างเลยนะคะ2ตัวบนก็คือเลข4กับเลข5แล้วก็2ตัวล่างก็คือเลข9กับเลข6มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2565 ในรอบ 17.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็จะเป็นเลข5เลข2เลข0เลข1เลข3เลข8เน้นไปที่เลข5กับเลข2ชุดจับคู่ 5 4 5 7 5 6 5 9 4 2 7 2 6 2 9 2แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็จะเป็นเลข0เลข5เลข4เลข3เลข2เลข6เน้นไปที่เลข0กับเลข5สำหรับชุดจับคู่ 0 1 0 7 0 8 0 9 1 5 7 5 8 5 9 5แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข9เลข7เลข5เลข8เลข4เลข6เน้นไปที่เลข9กับเลข7สำหรับชุดจับคู่ 90 91 92 93 07 17 27 37อันนี้ก็เป็นทั้ง3ช่วงเวลาเลยนะคะของวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมอย่าลืมนะคะ ทำบุญให้ทานนะคะอันนี้ส่งตรงนี้จะทำให้เรามีกินนะคะแล้วก็มีการเงินที่ดีนะคะรวมถึงในเรื่องของโชคลาภ พรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีเหมือนเช่นเคยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีและมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ